สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ จากที่ไอ้หนุ่มมากัน บั้นท้ายหม้อหุงข้าวครับ Caterpillar 313 BCR งานราชาเม็ดเงิน ของป๋านวม รับงานเคลียริ่งป่าครับ เคลียริ่งวัชพืช มีทั้งต้นบักทัน ต้นกระถินณรงค์ ต้นกระถิน ต้นบักหว้า บักมี่ บักม่วง โอ้ หลายโพด บักสีดาก็มี โอ้ มีต้นบัก บักหลายโพดพี่น้อง บักสีดาก็คือฝรั่งนะครับ ภาคอีสานก็คือบักสีดาก็คือฝรั่ง อันต้นน้อยนาเขาเอิ้นบักเขียบ มะยมเขาเอิ้นบักยมนะครับ พุทราเขาเอิ้นบักทัน มะม่วงเอิ้นบักม่วง อ๋อ 313 BCR ป๋านวมต้องไล่ขับโดยป๋านวมครับ อดีตเคยแรง อดีตเคยหล่อครับป๋านวม ปัจจุบันอายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังมีไฟอยู่ ชอบแล้วแกชอบ เรื่องรถขุดต้องบอกให้แก แกเล่นรถขุดมาประมาณ 30 กว่าปีครับ ใช้ไปแล้วก็ขายไปด้วย ขายไป ใช้ไป ซื้อมา โอ้ น่าจะประมาณ 30 คันแล้วมั้งครับ ธรรมดา ตัวนี้ไปแกะมาจากคลองเก้า เอามาสองคันเลยครับ มี 313 BCR บั้นท้ายกลม ลืมเอาแมสมาพี่น้องเอ้ย คันจมูกเลย ส่วนทรงองค์เอวดูใหญ่ดีเหมือนกันครับ ขนาด 13 ตัน เครื่องยนต์ใช้มิตซูบิชิ ปั๊มแคทเทอร์พิลล่า ผลิตที่ญี่ปุ่นครับ หรือว่า Made in Japan ใบแท็กนั้น 50 เซน โรลเลอร์ 6 ตัว แคเรีย 1 ตัว โอ้ ลืมบอกบุ้งกี๋ บุ้งกี๋ก็อยู่ประมาณ 0.6 ลูกบาศก์เมตรครับ มีสายแยกพร้อม โอ้ คันจมูกพี่น้อง ฝุ่นเข้ามา อ๋อแกไล่เก็บตอไม้ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อน ไปดูใกล้ๆดีกว่า ให้ดูสะใจ โอ้ไอ้หนุ่มมะกันลูกผสมมะกันกับ ซามูไรครับ เริ่มคันพี่น้องเริ่มคัน เสียงร้องเลยเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ ไปดูอีกมุมหนึ่ง อ่ะมาอยู่ใกล้ๆพี่น้อง เอ๊ะตรงนี้เคยถมมาแล้ว ตรงนี้มีปลวกครับปลวกเอาไปให้ไก่กินได้ โอ้ทำไมมันคันคอเหลือเกิน งัดตอครับ ตามเก็บตอไม้ให้หมด ตออะไรโอ้เป็นตอไม้เก่า โอ้ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ เคลียริ่งตรงนี้น่าจะประมาณ3 ชั่วโมง ใช้ดินประมาณ 200-300 เที่ยว 200 เที่ยวน่าจะจบ โอ้ซื้ออยู่ 1,500,000 ครับ ไร่ครึ่ง โอ้ไร่ครึ่ง อุ้งกี5 ฟัน ปุ๊บ โอ้ แรงดีครับแรงดี เฮ้ยโอ้พี่น้องตกใจ เจอท่อน้ำสายน้ำผมนึกว่างูยาวมากเลยโอ้ย งูเนี่ยวิ่งไม่ทันแน่เลย โอ้ หัวใจจะวาย313 BCR บันท้ายกลม กลม โอ้กลมดีมากครับ ตรงนี้ปรับเสร็จก็จะยกบ้านนะครับตรงนี้ยกบ้านใหญ่ เรียบร้อย ป๋าต้องเผาบ่ เผาบ่ บ่แม่นอันปลานี่ไหม ให้มันแห้งแล้วเผานี่
โอ้ไอ้นี่เขาจะ
โอ้ไปทิมบ่ โอ้ เผาไม่ได้นะอันตราย
ได้ แต่จะอยู่ข้างนอกก็นั่นก็
ได้อยู่
ได้
ครับ อ๋อเดี๋ยวป๋านวมขนใส่เทรลเลอร์ไปเลย ลูกพี่สองคนไปไหนล่ะ ไอ้บอมอ่ะ
ไม่
ไอ้บอม
เคยเจอเลย
<laughs> ไอ้ก๊อฟไปไหน
ไอ้ก๊อฟเนี่ย ยังไม่ได้เจอกัน
โอ้ช่วงนี้เมาโอ้ช่วงนี้จวดจวด ปีใหม่เนาะ
ครับ
โอ้เขาหยุดแล้วใช่ไหม โอ้ต้องขนไปเนาะขนลำบากเลยดิ ใช้หกล้อขนเอา สายโหดครับคุณผู้ชม เขาจะยกบ้านไหมป๋า โอ้ใครซื้อนี่
ลูกสะใภ้
อยู่กรุงเทพนี่
ไปอยู่ไปจีน
โอ้ทำงานอะไรราชการเนี่ย
ยกบ้านค้าง
อ๋อ ตรงนี้จะยกห้องเป็นตึกหรือว่า
จะเป็น
จะยกสอง อ๋อยกทางเข้าแล้วก็ยกบ้านในสองสามหลังเนาะ มันไม่ได้มันแคบเลยเนาะ แคบไหม
ไม่แคบ
ทางเข้านะ หรือว่าเราไว้ทางเข้าใช่ไหม โอ้ยกได้อยู่เนาะ แต่บ้านไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ๋อ แล้วจะได้ 4-5 หลังอยู่เนาะ โอ้ยกบ้านจัดสรรขาย ก็ดีครับดี แต่ไม่แน่แกถมเสร็จก็อาจจะขายต่อเนาะ
อันนี้ครับ
<laughs>
ผมก็ไม่ค่อยจะกล้าพูดกล้าถามเหมือนกันลูกสะใภ้เท่าไหร่หรอก
อ๋อ อ๋อครับ
ผมมาก็ ขึ้นรถพาไปดูที่หน่อย
ผมเห็นติดป้ายนานแล้วเนาะเป็นที่ของใครตรงนี้ อ๋อครับ 1,500,000 1,500,000 1 ไร่ครึ่งนี่ ดูมันใหญ่ไร่ครึ่ง มันยาวเนาะ
ได้ยาว
ครับหน้ากว้างเท่าไหร่ป๋า
กว้างอยู่20
20 เมตรเองนี่ ครับ เคยถมมาแล้วเดี๋ยวตรงนี้เนาะครับ ว่า สวยไม่สวย โอ้แต่ทำบ้านจัดสรรซื้อที่1,500,000ไร่ครึ่ง ทำบ้านได้ประมาณสัก5 หลังได้อยู่ครับ5 หลัง หลังละล้าน หลังละล้านเป็นล้านนะครับ อุ้ยขวด ขยะเยอะเหมือนกันครับ โอ้ป๋าลงมาแล้ว ก็วิดีโอชุดนี้เอาแค่10 นาทีนิดๆครับเพราะว่าป๋านวมจอดแล้ว เดี๋ยวจะต้องโยกย้ายนะครับ นี่เจ้าร็อกพี่น้องดูร็อกหน่อยเดี๋ยวโยกย้ายแคทร็อกนี่ก็ซื้อจากชาติเจริญทรัพย์ไป นะครับ แกก็เอา แกไปเปลี่ยนยาง10 เส้นเลย แล้วก็แต่ง ก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ แบก E 200นะครับ E 200 B ก็ขายไปแล้ว ตัวนี้เลยแบก ครับเรา ผมขายให้แกประมาณ 200,000 เท่านั้นครับ ตอนนี้ถ้าใครมาซื้อก็ แกเซ็ตยางไป10 เส้นนะ น่าจะอยู่ประมาณ 250,000 ครับ 250,000 200,000 น่าจะปล่อยอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ